ศาสนาเราไม่ได้ ไม่ใช่ศาสนา พิธีกรรมนะ ไม่ใช่ศาสนาเป็นพิธีกรรมไม่ใช่ศาสนา แบบแผนเฉยๆเป็นศาสนาเป็นคำสั่งสอนให้ปฏิบัติ มาบอกเอ๊ะ ก็ครูบาอาจารย์ก็พูดมานานนานแล้วนะพูดถึงเรื่องของทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาเนี่ยนะ โดยเฉพาะภาวนาเนี่ยครับ มันเป็นอะไรที่มันมันไม่ต้องลงทุนลงแรงมันได้บุญมาก เออ มันได้บุญมากมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะภาวนาก็คือ หยุดคิดแค่นั้นเองนะมันเป็นบุญ นะ มันเป็นบุญเป็นบุญว่าเอ๊ะทำไม ถึงไม่อยากจะทำกันมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่เป็นประวัติศาสตร์เฉยๆนะให้เรียนรู้เฉยๆเรียนประพฤติปฏิบัติ อันง่ายๆคือที่มันง่ายๆจริงคือทำสมาธินี่แหละทำได้ตลอดเวลา แต่มันเป็นบุญทีเนี้ย เออคันให้ทำแล้วไม่ทำก็ไม่ไปทำแล้วเป็นไงทีเนี้ย ก็ตีอกยกตัวโวยวายว่าตัวเองไม่มีบุญตัวเองไม่มีวาสนาทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ทำอะไรก็เกิดอัดขัดเคืองไปหมดมันก็เพราะมันไม่ได้ทางสร้างบุญไง บุญมันสร้างในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าเราก็ได้ในปัจจุบันนี้นะ เออสังเกตดูเลยไม่เชื่อนะถ้ากรรมเก่าที่มันไม่ดีนะ กรรมส่วนที่ไม่ดีมันมากจนเกินไปเนี่ยเราทำในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้ในปัจจุบัน เออถ้ามันหนักจนเกินไปเนี่ยนะทำหมายถึงว่าทำแบบทำกรรมมาเยอะแยะมากมาย ทำในชาตินี้มันไม่ได้แสดงว่ากรรมเก่าเราให้ผล แต่สิ่งที่ทำในปัจจุบันเนี้ยกรรมดีปัจจุบันเนี้ยมันก็จะส่งผลต่อไป เออ ง่ายๆเองนะพวกเรานะง่ายๆเองนะ ทานศีลภาวนาทานศีลภาวนาอย่างเงี้ย เออ แต่มันเป็นบุญเป็นตามขั้นตอนเลยนะ มันสูงขึ้นสูงขึ้นไง เออ ไม่ยากเลยทีนี้มันก็เป็นเป็นความสุขของเราที่มันที่ไม่ต้องแสวงหาสิ่งภายนอกด้วยนะความสุขจะเกิดจากความสงบนี่นะ นี่ มาเอ๊ะแต่มาแปลกแปลกว่าทำไมถึงไม่อยากจะทำกัน พระก็เหมือนกันทีนี้พระก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็มีแค่นี้เอง ที่สรุปแล้วนะนะ ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็วิมุตติวิมุตติว่าต้องพูดเลยหรือวิมุตตินะอันนั้นเป็นผลแล้วก็เรียกว่าหลุดพ้นไง เออ ศีลก็เหมือนกับเหมือนกับรู้เฉยๆแต่ไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ยมันไม่มีข้อยกเว้นสักข้อเลยนะศีลน่ะนะเออแต่มาก็งงๆเหมือนกัน เออศีลที่ไม่ไม่ได้มากมายอะไรด้วยนะก็ยังมีการยกเว้นมีการหยวนมีการอารมณ์อร่วยมันเป็นไปไม่ได้ไม่ได้เลย เออ แล้วทีนี้ก็ตีอกชกตัวเหมือนกันแหละทีเนี้ย เกิดอาจขัดเคืองเหมือนกันเป็นพระเป็นสงฆ์เนี่ยนะ ศีลก็ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาเห็นไหมยิ่งเรามีศีลมากใช่ไหมมันก็เรียกว่าศีล นำมาถึงโภคทรัพย์เห็นไหมพวกเราวันนั้นหลวงปู่ยังพูดเลย สีเลนะ สุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทามีความสุข สงบร่มเย็นก็เพราะศีล เออมีโภคทรัพย์ได้เพราะศีลได้ไงพวกเราเอาใครอยากไปทำบุญกับคนทุศีลน่ะใช่ไหม เออใครอยากไปทำบุญผู้ทุศีล ไม่มีหรอก เออ สีเลนะนิพพุติงยันติหลวงปู่ต้องมาบอก เนี่ยแล้วพระจะให้สรุปให้เขาทำไมให้สรุปศีลนั่นนะ เออดับ นิพพุติงยันติดับแปลว่านิพพานน่ะนะก็เพราะศีลเห็นไหมอันนี้สงแรงไหมล่ะพวกเราเอา เออ ศีลก็ยังมีการเลือกที่ปฏิบัติมีการยกเว้นมีการ อารมณ์อร่วยอย่างเงี้ยไม่ได้ สมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องทำทีเนี้ย ไปทำอะไรเป็นพระเป็นสงฆ์ของเจ้ามาก็งงงเหมือนกันนะบางคนก็ไม่รู้จริงๆนะไม่ทำจริงๆนะ เทศออกทีวีนู่นนะบางคนน่ะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณบุญน่ะบังเอิญขอโทษขอโทษนะ บังเอิญเราได้ดูทีวี เราก็ไปเทศเหมือนกันนะแต่ว่าได้บังเอิญไปนอนพัก บ้านญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาไปนอนอยู่ ชั้นดาดฟ้า เปิดดูโทรศัพท์สองวันเออเปิดดูทีวีสองวันตอนเช้า เทศสองวันพูดเหมือนกันหมดเลยอ่ะนั่งสมาธิตั้งเก้าวิเก้านาทีบนเออเก้าวินาทีบนนั้นเอ้า เขาพูดประชดเราหรือเปล่าวันนั่งเก้า